หนุ่มกรรชัย รู้ตัว นางเอกอักษรย่อพอพาน ขายช่วงล่าง 3 ล้าน หลังจากที่มีเพจดังออกมาเมาว่า นางเอกดังระดับประเทศยอมขายช่วงล่างเจ้าค่ะด้วยความดังระดับนั้นขอเลือกฝ่ายชายก่อน ต้องหล่อหุ่นดี และต้องขึ้นอยู่กับความพอใจของนางเอกสาวด้วย และขอบอกเลยว่าราคาต่อครั้งนั้นพุ่งไปถึง 3 ล้านบาท โดยเพจดังได้บอกแค่นางเอกดังอักษรย่อพอพานภายหลังจากมีการนำเสนอข่าวอักษรย่อนางเอกพอพาน ขายช่วงล่าง 3 ล้านบาท โดยมดดำคชาภาเป็นคนอ่านข่าวนี้ในรายการข่าวใส่ไข่ งานนี้มดดำบอกว่ามีหลายคนนะที่เข้าข่าย ส่วนทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้บอกให้แองจี้ข่าวใส่ไข่เขียนชื่อใส่กระดาษให้ที ซึ่งแองจี้ข่าวใส่ไข่ก็บอกว่าคนนี้ชัดเจนมีคนเดียวนะคุณแม่ ถ้าตามที่พูดไว้ หล่อดูดี เท่าที่ผ่านๆมาหล่อทุกคน จากนั้นหนุ่มกรรชัยก็ได้เสริมทันทีว่าผมก็ได้ยินมาเขาเอามาพูดกันในห้อง งานนี้ทำเอามดดำคชาภารีบหันไปถามหนุ่มกรรชัยให้เล่าให้ฟังด้วยความอยากรู้ทันที งานนี้หนุ่มกรรชัยรีบบอกว่าผมอยู่ในห้องเชียงกงขายช่วงล่าง ซึ่งมดดำก็เซาซีถามต่อว่าเป็นใครด้วยความอยากรู้แต่กรรชัยก็ไม่ยอมเปิดเผย เท่านั้นยังไม่พอแองจี้ข่าวใส่ไข่ยังให้ข้อมูลต่ออีกว่า แต่บางทีนางก็สะดุ้ง หน้าตาหล่อเปิดออกมาอิทธิฤทธิ์มีดสั้นแต่มีคนเดียวแหละที่เขาหมายถึงดังเคยเป็นนางเอกละครช่องดัง แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นอิสระ แล้วก็กลับไปถ่ายละครอีกรอบแล้วละครแป๊ก แต่สิ่งที่เขาใบ้มาจะหมายถึงคนนี้ไหม หนูว่าไม่ใช่ เพราะแม้เขาจะเลือกแฟนจริง ถ้าไม่หล่อก็เซโน ถ้ามีแฟนไม่หล่อจะคบไปทำไม แต่คิดว่าเขาไม่น่าจะทำ เพราะเขามีการมีงานทำ ซึ่งจากนั้นหนุ่มกรรชัยก็สงสัยถามต่อทันทีว่าใช่เหรอ จริงเหรองานนี้บรรดาชาวเน็ตต้องลองตาม search Google ดูว่านางเอกอักษรย่อพอพานดังระดับประเทศในวงการบันเทิงไทยจะเป็นใครกันแน่ และใครจะเป็นอันดับหนึ่งของเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ